ได้เวลาเดินทางตี 5 Let's go. ประมาณบ่าย 3มาแถวพิษโลกจะมีนิดหน่อย
อืมแต่เราก็เลยไปแล้วไปแล้ว
เลยไปแล้ว โอ้ฝั่งเรา
ข้าวเนี่ย
ฝั่งเหนือไม่มีเลย
อ๋อ
มันจะสะบัดประมาณนี้แหละ
เออประมาณนี้ใช่ไหม
แต่คือ ถ้าตกหลุมปุ๊บอะพี่ต้องผ่อนคันเร่งอย่าบิดส่ง
เออ
แต่มันปกติเลย
ไง
มันคือพี่ไม่เคยบรรทุกมันไง
เออ
เลยไม่รู้ว่ามันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เนี่ย
เออ
พี่ลองยวบดูดิมันก็เด้งนะ มันก็อยู่ประมาณนี้แหละ แค่จับแฮนด์แข็งๆพอแล้วก็อย่าไอเนี้ยอย่าบิดส่งตอนที่มันแบบ
เออ เออมันสะบัดสะบัดนะ
ตอนมันสะบัดปล่อยมันสะบัดไป
เออ
เราแค่ผ่อนคันเร่งอย่าบิดส่ง
ได้น้ำเลย
อยู่นี่ฝนตกปะพี่ตกทุกวันปะ
ตกนะคะเมื่อเช้าเพิ่งตกไปแล้วก็หยุด
อ๋อ
แต่ตกไม่แรงค่ะตกปล่อยๆ
อืม ลง 5,000 กว่าบาท
เพราะว่าเราไม่ได้ไปทางฝุ่น
แต่อันนี้ก็ฝุ่นได้แต่ว่า
อืมเอาแบบนี้ดีกว่า
แต่ถ้าแบบขึ้นดอยแบบที่เป็นทางเมือกเลยอย่างนั้น
ลื่นไหม
ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ต้องอย่างนี้ขึ้น
อืม
สเตอร์ก็ขึ้นไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย แรงกระชากไม่พอ
ขอซื้อทดลองก่อน
โอ้
ไอ้นี่เซลฟี่
อ๋อ
ยอด
โอ้ย โชคดีนะดูดิ
เออพอดีนะ เรามาทันพอดี
ไม่งั้นต้องรอนานแค่ไหนวะ
บนเขามันไม่ค่อยมีรถด้วยเราเลยวิ่งสะดวก
ถึงว่ามันวิ่งชั่วโมงกว่าเพราะถนนอย่างนั้นนะ
โอ้โหก็ดูทางดิวนไปวนมาโค้งด้วย
โอ้โห ปวดหลังกันเลยทีเดียวเชียว เรียบร้อย ได้ที่นอนแล้ว นู่นไงที่พักของเรา เฉียบ นี่คือจุดกางเต็นท์วันแรก ของเรา เป็นไง เป็นไง หมู่บ้านประมงปากนาย อาจารย์เอนี่ดูที่นอนเราซะก่อนนี่ คืนแรกวิวหลักล้าน ชื่อร้านอาหารสองบัว ติดลำน้ำน่านมาดู นี่ เห็นไหมเห็นวิวไหม เห็นวิวไหมน้องๆนี่ ไม่อยากจะโม้ครับนี่สภาพเต็นท์ดูซะก่อนมาดู นี่ ยังไม่ได้ติดของประดับตกแต่งนะ ไม่งั้นระยับ ดูวิวรอบๆ นี่ นี่ นี่เป็นไงพี่เป็นไงที่กางเต็นท์โอเคไหม
โหเฉียบ
เฉียบนะ
เออ
<laughs> เหนื่อยไหมวันแรกเหนื่อยไหม
<laughs> จะหลุดอ่ะ
จะหลุด <laughs> โอ้ดูของเลยครับ นี่โอ้ไม่ใช่นี่มากับมอไซค์หมดเลยนะเนี่ย ใครจะคิดนี่มากับมอไซค์หมดเลยนะเนี่ย โอ้โหจะหลุด ตายตาย โอเคคืนแรกได้ที่นอนแล้วไปดูที่อาบน้ำดีกว่า อุ้ยระวัง มีที่อาบน้ำ อาบน้ำแบบวิวพาโนรามา นี่ โคตรเฉียบ อาบน้ำกันนะ หลับฝันดี นอนนะจ๊ะ ยางมันจะไม่ละลายหรอวะ มันให้มา
โอ้ร้อนนะเนี่ย
<laughs> ถอดยางออกก่อน
อืม
ถอดยางออก น่าจะไปจับแก้วน้ำเย็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ร้อนจีเลย ถอดมายางยืดเฉย กาแฟเช้าครับ <laughs>
ผิดพลาดไปหน่อย ต้องเปิดไฟชีตอะต้องเปิดอันนี้ขึ้นเว้ยไม่งั้นมันร้อน พี่นอนไปได้ไงวะผมเหงื่อท่วมตัวเลยนะ
พี่อะพี่ไม่เหงื่อไม่ออกเลยเหงื่อแมลงเนี่ยอื้อหือ
เออเลย อาหารเช้าต้มเองครับวันแรกก็จะกินดีหน่อย พรุ่งนี้ไม่รู้ครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปไหนต่อนะฮะ
ไปอุทยานแห่งชาติแม่จริมครับ
เอ้ยเดี๋ยวไปตรวจจมูกก่อน
แหย่จมูกแป๊บนึงครับ
เย่จะ
เพราะตอนนี้คันจมูกมากเลยครับ
โอเคนี่
ครับ
นอนนี่นะครับเดี๋ยวคืนนี้ วันนี้ไปแล้วไปนอนอุทยานแห่งชาติ ระยะทาง2 ชั่วโมง
100 กิโลเมตรครับ
สบายสบาย อ้าวกดปุ่มปิดตรงไหนเนี่ย ตอนนี้ไม่ตรวจโควิดอยู่โรงพยาบาลนาน้อยนะครับ ทีแรกว่าจะตรวจพี่เต้คนเดียวโดนตรวจด้วยเลย โอ้ นี่ พาสวยด้วยเลย โอ้จะหลุดด้วย
คุณแก้วสาวของเจ้า ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม แล้วก็
อ่า เบื้องต้นขออนุญาตสอบถาม
มี
ฉีดวัคซีนมาครบสองเข็ม
เนี่ยมีใบที่ว่าไปตรวจอยู่นาน้อยมาเรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้เอง
สวอปมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับเนี่ยมีใบรับรอง
ดู ทั้งสองท่านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมแต่ว่าก็ฉีดแล้วแหละ2 เข็มแล้ว
<laughs> แต่ไม่ได้เอาใบที่ฉีดมาใช่ไหมคะหรือว่ามีแอปหมอพร้อมไหม
มีครับ ของพี่เขาฉีดเข็มเดียวแอตตา
อ๋อแต่ก็คือผ่านการสวอปจากโรงพยาบาลนาน้อยมา
ใช่ครับนาน้อยมาแล้วเมื่อกี้เลย
วันที่20วันนี้นะคะ
ครับ
ขออนุญาตดูของคุณพี่ ขออนุญาตนิดนึงค่ะขอถ่ายรูป จะมีค่าบริการผ่านเข้าอุทยานนะคะ
ครับ
บุคคลคนละ40 บาทแล้วก็ยานพาหนะ20แล้วก็ถ้าเป็นเต็นท์ของนักท่องเที่ยวเอามาเองนี่จะมีเสียเฉพาะค่าสถานที่กลางนะคะหลังละ30
ครับ
บาทต่อคนต่อคืนนะคะ
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับคิดรวมเลยได้ไหม2 คน
อ่ามันตกคนละ4 5 6 7 8 9คนละ90 บาทค่ะ 180 บาทค่ะ
อ๋อ จะ
สักครู่นะคะ
เลือกที่กลางได้ไหมครับ
เลือกได้เลยค่ะ
มีคนไหมครับวันนี้
วันนี้ยังไม่มีนะคะยังไม่มี
เย่
<laughs>
เป็นแค่ริมน้ำใช่ไหมผมดูใน YouTube มา
ตอนนี้แค่กำลังทำการปรับปรุงอยู่ค่ะ
ไอ้ยา
แต่ว่าลานตรงลานก็คือสามารถมองเห็นน้ำได้เหมือนกันค่ะ
เหรอ
เดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อนก็ได้ค่ะเพราะวันแต่แค่ก็คือวันนี้เจ้าหน้าที่ทำการปรับปรุงอยู่
อ๋อเปปรับวงวันนี้ด้วย
ค่ะ
โอ้
เดี๋ยวลองสอบถามเจ้าที่เผื่อว่าวันนี้ค่ะเผื่อวันนี้อาจจะเสร็จ
เผื่อเสร็จแล้วเนาะ
ขออนุญาตเอาบัตรประชาชนไว้คนหนึ่งแล้วก็รับคืนตอนเช็คเอาท์ออกพรุ่งนี้เช้านะคะ
ล่องแก่งยังเปิดให้บริการไหมครับ
อ่าล่องแก่ง ของเรานี่ก็มีนะคะเป็นสวัสดิการของเจ้าหน้าที่ก็คือคิดเป็นเหมาลำราคาจะอยู่ที่3,000
อ๋อ
บาทต่อหนึ่งลำนะคะ
ไปใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ทางคณะสามารถ ไม่เกิน3 ชั่วโมงค่ะ
มีเจ้าหน้าที่สตาฟพาไป
ค่ะมีเจ้าหน้าที่สตาฟไปสองท่านเป็นหัวท้ายนะคะต่อลำลำหนึ่งนั่งได้ทั้งหมด6 ท่านค่ะ
อ๋อผม นะแล้วอ๋อ สามารถทำอาหารได้ไหมครับ
ตรงแคมป์
เต็งกลางเต็นท์
กางเต็นท์ทำได้ค่ะ
ทำได้อ๋อ
ค่ะ มีปลั๊กไฟมีอะไรให้เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวขับตรงไปประมาณ300 เมตรนะคะ
ตรงไปนี่เหรอ
ค่ะตรงไปก่อน300 เมตรจะเจอทางแยกตรงด่านตรวจที่สองนะคะมันจะเขียนติดไว้ว่าด่านตรวจที่สองให้ทางคณะเลี้ยวซ้ายนะคะมา
ครับ พี่เต้อย่าลืมเก็บมัน
ค่ะทางคณะเลี้ยวซ้ายแล้วก็จะมีป้ายบอกว่าลานกางเต็นท์นะคะแต่รถสามารถเข้าถึงที่เลยแต่ว่าถ้าด้านบนก็จะเป็นถ้าเลี้ยวขวาขึ้นด้านบน
ครับผม ครับ
ถ้าอยากจะไปเที่ยวก็จะเป็นโซนบ้านพักจุดชมวิวสะพานแขวนเนี่ยค่ะร้านค้าร้านกาแฟอยู่ทางด้านขวามือนะคะ
อ๋อ
ค่ะสามารถขึ้นไปเที่ยวได้ค่ะ
แถวเนี้ยร้านชาวบ้านมีแบบขายของสดมีหมูมีอะไรอย่างนี้มีขายไหม
เอาต้องเข้าไปในตัวอำเภอค่ะในอำเภอก็จะมี
อีกกี่กิโลอ่ะ
19 กิโลค่ะ
โอ้
<laughs> ค่ะเชิญค่ะ
พี่น้องครับ
พร้อมแล้วครับ
วิธีนั่งตรงนี้ครับ เดี๋ยวให้นั่งตรงนี้นะครับ
ครับ
ตรงนี้เอาเท้าสอดไปนี่นะครับ
ครับ
ครับ
อ๋อ
แล้วข้างเท้าข้างที่อยู่ข้างนอกนี่ก็ ใส่อย่างนี้
ครับ
นะครับพายไปเรื่อยๆถ้าทรงตัวไม่ได้ก็เอื้อมมาเลยนะครับเอื้อมมาหยิบจับ
อ๋อ ครับผม
นี่ก็นี้อย่างนี้
อ่า
ถ้าผมบอกให้ปาจับเชือกก็ติดอย่างนี้
อ่าครับผม
ง่าย
ถอดแว่นดีกว่าวะดูทรงแล้ว ใช่ปะ
เอาเท้าวางไว้เหลือก็ได้ เหลือ ตรงนี้คนนะน้องคนครับ ลุยไป ฮะ ท่องเที่ยวคณะแรก
<laughs>
สำหรับปีนี้
โอ้ได้เจอด้วย
นี่นะครับพาย
ครับ
จับนี้ครับ ต้องมือลง
ครับ อีอ๋อผมจับขวา
เอานิ้วโป้งไว้ข้างหน้า
อ่าโอเค
พายก็พายปกตินี่แหละครับ พยายามพายพร้อมๆกัน
ไปนะฮะ
อ้าว ล่องแก่งลำปาง ไม่เสือด้วย เอาขวากันแรง
มีแรงวะเนี่ย จ้วงลึกดิให้มันเข้า จ้วงแล้วตวัดออกข้างนู่น
ไปพร้อมกันเลยครับ
ไปแล้วไปแล้ว
เอ้ย เอ้า
ได้อยู่ได้อยู่ ไป
เชือกเลย นะครับเอาเรือเอาไม้พายไว้ข้างในก็ได้ จับสองมือนะครับสองมือเชือกสองมือไม่จับนะ
เฮ้ย อ๋อ
โอ้
ขอไปไป
ไป
เอ้ย
ไป
300 เมตร
โอ้ มาจ้า
นะครับ
มาจ้า
นะครับ
ได้อยู่
พร้อมนะครับ
จับเลยก็ได้ไม่เป็นไรครับ
ครับ
แต่ว่า แกงพวกนี้ สบายๆครับคือล่นลงไปก็
อ่า
เยอะก็กินน้ำเท่านั้น เนี่ย
โอ้ย ปากแล้วหนึ่งดอก เฮ้ย
โอ้ย ไอ้เหี้ยโคตรมันเลย โอ้ย โอ้ย โอ้โหน้ำโคตรเย็นเลย ไป ไป โอ้
เฮ้ย ของจริง
พวกปลาน่าจะเยอะนี่เนี่ย
แถวนี้เขาก็ตกครับป่า
อ๋อแถว
เขาให้ตกเหรอครับ
ให้ตกอยู่
อ๋อ
นี้ก็มีคนหาปลาประจำใช่ไหมครับ
ไม่
ครับ
แต่กินหญ้าพวกนี้เป็นปลากระสูบเป็นปลา
ครับ
ปลาใหญ่
ปลากระสู้ปลา นี่แหละปลากระสู้ปลาเวียนปลา
ปลาเวียนนะ
ซิกปลา หังปลาแค่
ใช่ครับ
ไม่มีหมดครับ ควายป่าก็ลักษณะเนี้ย
อืม
ควายป่าทุกอย่างแต่ที่มันไม่พายไปแล้วมันไม่ใช่ควายป่าคือมันมี กระดิ่ง
มีกระดิ่ง
อืม
อืม ว่าไงวัยรุ่น
เออ
ตัวเงาวับ
เอาวับเลย
อันนี้ เอาไปเที่ยว
นี่นะครับ พวกผมเที่ยวกันแบบนี้ครับผม นี่โอ้โห
โหดครับ สายโหด
ก็ถึงจะเรียกว่ามาเที่ยวนะครับ ไม่มีคำว่าสบายครับแต่สบายนอนอยู่บ้านครับ
ครับดูทาง
ถือสายบ้างเนี่ยโอ้โห โคตร VIP อะครับน้องๆ
นั่งหกล้อออกจากอุทยานนะครับ โอ้โห
VIP อะครับ ดูดิ เดี๋ยวไปหาซื้อเบียร์กินกันนะครับ
เชี่ยโคตรหนาว
นี่ปลาเพิ่งทำเสร็จ ไว้ย่างคืนนี้ ซีนใส่ถุงไว้ก่อน นี่หมู ก็แบบ มากับเชฟนิวอะเนาะ
ติดซะแน่
อะไรนะ
มันติดซะแน่
โอ้ย
เดี๋ยวหาหัวเชื้อก่อน
โอ้ให้ก่อไฟปีแล้วจนหมักหมูกับปลาเสร็จแล้ว ตาย มาดูว่าเราจะได้กินไม่ได้กิน โอ้ย ได้กินไหมเนี่ย
ได้ ได้อยู่แล้ว
วิว กับข้าว
นี่ทำอะไรครับคุณพานิช
น้ำจิ้ม ไปกินกับมือ
น้ำจิ้ม
กินกับปลา
นี่ครับน้ำจิ้ม
อุปกรณ์ก็ตาม
น้ำจิ้มแจ่วใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับผมตามยถากรรมนะครับ
อ๋อ นี่ครับอันนี้หมูหมักรอย่างครับ แต่ตอนนี้ย่างปลาไปก่อนครับผม
เพราะปลามันสุกกว่าจะสุกมันช้าครับ
นี่ครับ ทำท่าโรยเกลือเลยครับ
<laughs>
ไม่ใช่เฮ้ยไม่ใช่อันนี้มะนาว
ไม่ได้อะคนข้างหลัง ไปดูปลาเลยครับไปดูปลาก่อนเลยว่าได้อย่างเราถึงไปดูปลา
อ๋อได้ครับได้ครับ พามาดูปลานะครับ ปลาปิ้งนะครับผม โอ้ นี่ครับ
บรรยากาศตอนเช้าครับ นี่ สะพานแขวน แม่จริม แกงน้ำว้า แกงน้ำอะไรนะ
ผมว่า
<laughs> ฉันรู้ หมอกตอนเช้า
โอ้
โอ้เฟี้ยว
ครับออกเดินทางไปบ่อเกลือนะครับ วนอุทยานแห่งชาติแม่จริมครับ
เลี้ยวขวาแล้วเบี่ยงขวานิดนึง
<laughs>